สวัสดีครับเพจหมอยางและหมอยางคอมปาวด์ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการแปรรูปยางพาราและยางสังเคราะห์เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ก็คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ คุณสมบัติเด่นนะครับของยางซิลิโคนนะครับ ยางซิลิโคน นะครับหัวข้อที่เราจะพูดวันนี้ก็มีสองหัวข้อนะครับหนึ่ง คุณสมบัติเด่นนะครับ กับหัวข้อที่สองคืออุตสาหกรรมที่ใช้ยางซิลิโคนเป็นปริมาณที่มากนะครับอันดับต้นๆนะครับ เดี๋ยวผมขอ เขียนในกระดานนะครับ ยางซิลิโคนนะครับ ต้องบอกก่อนว่ายางซิลิโคนเนี่ยเป็นยางสังเคราะห์ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเขามีคุณสมบัติเด่น ผมสรุปให้ดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ ความทนทานต่อความร้อนนะครับหรือว่าความทนทานต่ออุณหภูมิที่สูงนะครับ นี่คือจุดเด่นของยางซิลิโคนเลยนะครับก็คือสามารถใช้งานที่อุณหภูมิสูงนะครับรวมถึง มีเรื่องของ ความชื้นแล้วก็ pressure สูงๆยางซิลิโคนสามารถใช้งานได้นะครับซึ่ง อุณหภูมิที่ใช้งานได้เนี่ย สูงถึงนะครับสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสนะครับในส่วนของยางซิลิโคนนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติเด่นเลยนะครับ คุณสมบัติข้อที่สองก็คือ ความทนทานต่อสภาวะแวดล้อมนะครับ สภาวะแวดล้อมนี้หมายถึงว่า ทนทั้งในเรื่องของแสงแดดนะครับ ออกซิเจนโอโซนแล้วก็เรื่องของ การใช้งาน ในภายนอกนะครับนอกอาคารพวกนี้ ยางซิลิโคนสามารถใช้งานได้ดีนะครับ มีอายุการใช้งานที่ยาวนะครับ ต่อไปอุตสาหกรรมที่ ที่ใช้ยาง ซิลิโคนปริมาณมากนะครับ หัวข้อที่หนึ่งเลยนี่ผมสรุปมาก็คือ อุตสาหกรรมเครื่องมือทางการแพทย์นะครับอันนี้ผมเขียนให้ก่อน อุปกรณ์ทางการแพทย์ นะครับโอเคนี้ใช้ในปริมาณที่สูงนะครับ อุตสาหกรรมการแพทย์แล้วก็ อุตสาหกรรมที่สอง อุปกรณ์เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อิเล็กทรอนิกส์ถือว่าใช้ยางซิลิโคนในปริมาณที่มากนะครับ อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็อุตสาหกรรมที่สามก็เกี่ยวกับของใช้ในครัวเรือนนะครับเช่น แก้วน้ำ นะครับจานรองยางรองแก้วอุตสาหกรรม เกี่ยวกับของใช้ในบ้านเนื่องจากว่า Silicone เนี่ย บางเกรดนะครับสามารถสัมผัสอาหารได้ ผมจะเขียนว่าของใช้ ในบ้านแล้วกันนะครับเกี่ยวกับ เครื่องครัวต่างๆนะครับที่ สัมผัสอาหารนะครับก็ คนที่ใช้บริโภคก็มีความปลอดภัยนะครับเนื่องจากว่า Silicone เนี่ย ปราศจากสารที่เป็นอันตรายนะครับเมื่อเทียบกับยางสังเคราะห์ชนิดอื่นนะครับ โอเคคลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวติดต่อ ติดตามกันต่อในคลิปถัดไปนะครับผมขอบคุณครับ เพจหมอยางและหมอยางคอมปาวนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ นะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมยางของประเทศไทยนะครับ ติดตามกันต่อในคลิปอื่นๆขอบคุณมากครับ